โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะเวลาใน Wolf Tank Blitz นะฮะวันนี้ผมเช่นเคยการ gameplay รถถังนะฮะวันนี้ผมอยู่กับคุณ Commander นะครับผมก็เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนั่นแหละ ก็ท่าน Commander จะรีวิวรถถัง M4 A3 E8 นะฮะหรือว่า M4 Easy นั่นเองนะครับผมแต่ว่าผมจะรีวิวไม่รีวิว ผมจะ gameplay เจ้า VK นะฮะก็อย่างที่เห็นวันนี้ผมพูดได้แล้วนะครับผมจริงๆก็คือที่ผมไม่ได้ ลงวิดีโอมาพอสมควรเนี่ยเพราะว่าผมพูดไม่ได้เลยนะฮะกัดปากตัวเองไปนะครับผมก็ โอ้แย่จัง FPS ตอนในวิดีโอ FPS ไม่ได้แย่ขนาดที่ผมเล่นนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับ มันคือโปรแกรมถ่ายใหม่แหละก็นั่นแหละ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็นรถถังเบานะฮะซึ่งตอนนี้ matchmaking ทำร้ายเราอีกแล้วนะครับยานพิฆาตฝ่ายข้าศึก3คันนะฮะหนึ่งนั้นคือ ISU ซึ่งยิงผมนัดเดียวตายนะครับผม ไม่ใช่อยู่ซู152ใช่ ซึ่งพี่แกยิงผมนะนัดเดียวผมตายนะฮะ ไม่เป็นไรผมมีระยะการมองเห็นที่ค่อนข้างไกลนะครับ หลบก็ได้นะเพื่อน ไอทีมเรานี่มันไม่ได้เรื่องเลย ถอยสิครับ ไอคนนั้นมันดันนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเจอจุดยิงทันเดิร์ฟไม่ โหย โอ้ยเจริญพร ผมมา spot ให้ก็แล้วกันผมถือว่าอย่างนั้น ครับ ไม่ได้ยิงอีก ซวย ผมคือความซวยซ้ำซวยซากผมยิงไม่ได้นะครับเนื่องจากว่า ผมโดนท่านเดิร์ฟผุดออกมาบังตลอดเวลานะฮะ ยิงได้แล้ว เขายิงผมไม่เข้านะครับผมรู้สึกเขาคงจะมอง โอ้ยสวยแล้ว เราโดนมองเห็นแล้วนะฮะไอ้นี่เล่นเก่งนะครับผมจะต้องขอหลีกเลี่ยง ไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขอบ้าง ไม่ไหวครับไม่ไหวครับสู้ไม่ได้นะเจออย่างนี้ ไอ้ VK นี่มันสุดๆไปเลย เล่นอะไรของมันก็ไม่รู้นะ โอ้ยชีวิต หาทางจัดการฝั่งนู้นดีกว่า auto lock ผมไม่ on นะ ไอ้โหยท่านเดิบบังกูอีกแล้วเฮ้ย ยิงมันไม่ได้ ช่วยกูหน่อยช่วยกูด้วย โคตรทีมเลย อยู่ไหนวะ ตายแล้ว เออ ไม่ไหวเลย ทีมกระจอกงอกง่อยมากนะฮะ สปอตให้ทั้งแมปขนาดนี้แล้วยังไม่เห็นจะช่วยกันเลย เจริญพร ส่วนท่านเดิมนี่ก็บังจริงๆผมคงต้องแยกทางกับเขานะฮะตลอดการเราไปกันไม่ได้นะ อยู่ที่ไรเขาจะต้องบังทุกทีนะเราตรงนั้นเราจะไปอีกทางหนึ่งดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัย ทีมก็โคตรทีมจริงๆนะบางที ผมเกลียด matchmaking นะฮะจริงๆ ทุกเกมเลย <laughs> แบบบางทีก็ต้องจับแบบทีม แย่ๆให้เราตลอดนะฮะ โอเคหวังว่าคราวนี้จะดีบ้างนะครับหวังว่าท่านเดิฟจะช่วยเราได้นะฮะ ฟังเราจะได้เปรียบถ้าเกิดเราอยู่บนเขานะครับ รถถังที่ไปไวๆมีทั้ง3คันฝั่งตรงข้ามมีอยู่3คันเหมือนกัน ชิปเป่งมี T14 ด้วยนะฮะ โอเค นั่นไงเขาคิดเหมือนผมฮะ ผมจะนำหน้าเขานะครับคราวนี้เพราะว่าผมไม่อยากโดนเขาบังอีกนะฮะ คือเครื่องผมค่อนข้างแหลกกว่าเขานะต้องเข้าใจหน่อยเพราะว่าผมจะยิงอาจจะยิงต้องยิงช้ากว่าหน่อย นะครับเนื่องจากว่า spot ไม่ได้ไม่ใช่ spot ไม่ได้ถึงเล็งไม่ได้นะฮะ Yeah ระยะการมองเห็นของผมนี่เป็นอะไรที่สุดยอด เอาล่ะเราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบณมุมนี้นะครับ คนต้องช่วยยิงเจ้า T14 หน้าโง่นั่นก่อนนะฮะ เบ๊ะ เข้าไปเลยเพื่อนโอ้ สวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้ว ติดนะครับเอ้ย ยังรอด มา อย่าบังอีกนะ ขอร้อง เฮ้ยเสียเปรียบอีกแล้ว เอ้ย ดีมากท่านเดิฟดีมาก เอ้ยติดกันแมทเลตนะฮะ ไปช่วยเขาดีกว่า เอ้ยเน็ตโอ้โห หุย โทษทีม นี่คือ MT25 นะฮะอยู่ข้างหลังนู่น เฮ้ยผมทำหน้าที่ของผมดีกว่า ได้เวลา game mode activate แล้วฮะ เอ้าอะไรวะ AFK เหรอ โอเค ดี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  ยิงไว้นัก โอ้โหเก็บคิวหมดเลยนะครับผมล้านแม่งหมดเลยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอเคชนะก็บุญแล้วนะฮะผม light tank นะครับผมไม่ได้หวัง kill อะไรนะฮะ เอาเหอะ รอบนี้เล่นดีนะครับผมต้องขอบคุณท่านเดิฟนะฮะที่ไม่บังผมนะครับขอบคุณคุโรโมริมิเนะด้วยนะฮะ โอเค ตอนแรกเรานึกว่าจะเสียเปรียบนะฮะก็โอเคอยู่รอดตายไป มาต่อกันเลยนะฮะ สำหรับเจ้า VK 28เนี่ยผมว่าถึงเป็นรถถังเบาที่เล่นค่อนข้างจะสนุกนะมีเกาะที่ค่อนข้างที่จะกวนประสาทด้วยครับซึ่ง ท่านเดิฟเขาเล่นคิงคองใหญ่จริงๆเหรอ ก็เนื่องจากว่าคันนี้เป็นรถถังเบานะหรือไม่ก็เล่น platoon กันนะเจอ tier 7บ่อยครับค่อนข้างเยอะนะครับผมเยอะกว่ารถถังเบาคันอื่นนะแต่ว่า มันจะมีคันอื่นอีกเหรอ MT 5ก็เจอก็มันรถถังเบาเจอ tier สูงกว่าอยู่แล้วนะผมคิดว่า รายละเอียดนี้ต้องถามท่านเดิฟนะฮะ ไม่เป็นไร โอเคไม่ต้องห่วงนะฮะท่านผู้ชมยังไงเดี๋ยววันนี้ผมก็จะลงวิดีโอนะฮะก็ยูบารินะฮะซึ่ง King Warship พูดถึง King Warship ก่อนเพราะว่า หลายคนต้องถามถึงนะฮะ ผมจะลงรีวิวยูบารินะฮะก็น่าจะประมาณ น่าจะเป็น สวัสดีวีเค เฮ้ยไปเลยเหรอ รีบเหรอ รีบหรือไงเนี่ยท่านเดิมเหมือนเขาจะรีบมากโอ้ยโอ้ยชิลิ ถอยสิถอยรอดรออะไร โอเคท่านเดิฟก็ได้ไปนะครับตอนนี้ ชิปเป่งแล้วครับไทเกอร์มาฮะ โคตรสวยเลย ไม่เป็นไรไทเกอร์รู้สึกเหมือนจะใช้ปืนเบาเหรอ ไม่เป็นไรนะฮะ ไทเกอร์ 8.8 นะครับเราเหมือนท่านเดิฟจะไม่กลัวทั้งนั้นนะครับ เราจะบุกเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปปั่นป่วนชีวิตไทเกอร์นะครับ APCR อย่าลาดกู ไม่ตายเอาตายโอเค เป็นไงโอเคครับผมลงเนินก่อนนะฮะ นี่ก็ได้เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน วึบ ดีมาก IP Auto Loader ปืนเจ๊งด้วย อีกหนึ่งวินะครับทันไหมครับ ไม่ตายครับโคตรโคตรเลยกู อันนี้ซวยจริงๆนะจริงๆแล้วเราควรจะต้องยิงมันตายนะครับแต่ว่า นั่นแหละ damage เรา low roll นะครับผม มาแล้วครับยังไงก็ชนะนะฮะรอบนี้ มี122 cc อยู่นะครับ <laughs> ถ้าจะเหลือแค่นี้นะ เฮ้ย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  โอเคครับโอเค122 cc เล่นดีนะฮะตอนนี้ Panther นะครับ Panther โอเคเยอรมันเราก็ เกาะเองคงได้อยู่นะฮะท่านเดิร์ฟ ตอนนี้กำลังเล็ง M4C5 นะครับซึ่งเป็นรถถัง ฝรั่งเศสนะฮะ ปืนแรงนะครับแต่ว่ารู้สึกเกาะจะบางมากนะแน่นอน IS กำลังเล่นใหญ่นะฮะตอนนี้ Panther เป็นไงบ้างแล้ว Panther กำลังหนักใจอยู่นะครับเพราะว่าโดนลุมแล้วนะฮะตอนนี้ MX นั่นโดนท่านเดิร์ฟแทะไปนะครับ โอ้ไม่นะท่านเดิร์ฟตายแล้วนะครับตอนนี้ ไม่ใช่เรื่องดีแล้วตอนนี้นะครับสู่122 cc นะครับบุกไปยิงดีมากครับตอนนี้สู่122 cc ต้องวิ่งนะครับวิ่งวิ่งวิ่ง รอดไหมรอดไหม รอดไหมวิ่งครับวิ่งยิงมันเลยนะตอนนี้ได้โอกาสแล้วนะครับได้โอกาสแล้วนะครับยิงมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ตาย บ๊ายบายครับเราแพ้แล้ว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  เราแพ้แล้ว ไม่แพ้โอเคเพราะว่า122 cc ลดไวกว่านะฮะ เกือบจะแพ้แล้วอุ้ยเฮ้ยชนะเว้ย122 cc carry ไปนะฮะรอบนี้ กูไม่น่ารีบเลยรู้สึกผิด โอเคครับถือว่า122 cc ก็ carry ไปนะรอบนี้ก็โอเค มาตามประเพณีนะครับ4รอบนะครับผม ถามว่าคันนี้นะฮะเล่นยากไหมนะครับสำหรับผมถ้าเกิดถามผมเองนะเรื่องของ gameplay เรื่องของอะไรพวกนี้เท่าที่เล่นมาจนประสบการณ์มา 100% เนี่ยรู้สึกว่าคันนี้เป็นคันที่เล่นง่ายมากนะรู้สึกจะเป็นรถถังที่รู้สึกเล่นแล้วเข้ามือไวที่สุดนะครับผมก็ จริงๆตอนแรกๆยากหน่อยครับเพราะว่าตอนนั้นใช้ปืน105เนื่องจากว่า7.5 มันเบาเกินฮะแล้วก็105ก็พอทำ damage ได้บ้างครับก็เลยเอา105นะฮะแต่ตอนนั้นเล่นตอนนั้น damage ก็กระปิดกระปอยมาก500 300นะบางทีก็ไม่มี damage เลยนะเพราะว่าปืนไม่แม่น พอเริ่มอัปเกรดจนได้ปืน Waffen แล้วนะครับก็คือไอปืน top ที่ใช้อยู่นะฮะเป็นปืน Waffen นะฮะ จะไม่ได้ Waffen หรือ Waffer เดี๋ยวจบเกมแล้วผมเปิดให้ดูนะฮะ จริงๆแล้วเรามีทางขึ้นตรงนั้นนะฮะ แต่ว่า ผมคิดว่าไปตามท่านเดิฟก็ได้ เฮ้ยควรจะขึ้นไปไหม โอเคขึ้นไปก็ได้ ฝั่งข้าศึกก็มีนะฮะเจ้า VK28 อันนี้ลีโอก็มาแล้วนะฮะ เราต้องรีบๆขึ้นถึงตำแหน่งยิงให้ไวที่สุดนะครับอ้าวโทษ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 เบรกไม่ทันขอโทษ ขึ้นก็ได้มาณจุดนี้นะครับ ติดดิ ติดแล้วกล้องมองผมติดแล้วนะฮะ โอเคผมจะขอหาตำแหน่งยิงแล้วจะเริ่มทำการสาดกระสุนใส่ข้าศึกนะฮะ โอเคไปแล้วหนึ่งนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้นะจริงๆแล้วทีมดีหรือไม่ข้าศึกก็กากเกินนะฮะ โอเคไหม มันอยู่ไหนหมดเนี่ย มันมาตรงนู้นหมดเลยนี่นะ นี่ไงเจอแล้วหนึ่ง เอ้ยบาย นั่นคือปืน 7.5 นะครับท่านผู้ชม มันมีคนยิงตูดผมไม่เข้านะฮะ เฮ้ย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  เฮ้ยไม่ใช่เรื่องดีแล้วตอนนี้ไม่ใช่เรื่องดีแล้วไม่ใช่เรื่องดีแล้ว ชนเลยเอาไอ้ห่า สวยแล้ว แลกก่อนแลกก่อนแลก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 มาแลกแลกเอาโห เอาคิวไปอย่างน่าเสียดายนะฮะตอนนี้ไปก่อนละ ไม่อยู่ละบ๊ายบายโอ้ย เฮ้ย เล่นอะไรกันวะไป ดำน้ำก่อน หนีไปจากที่นี่ให้ไวที่สุดดีกว่านะฮะตอนนี้ โอเคครับท่านเดิฟน่าจะโอเคอยู่ตอนนี้ เราไปช่วยท่านเดิฟดีกว่านะฮะ กำลังมาด้วยความเร็วสูงนะครับท่านเดิฟเก็บอีกคิวนึงแล้วนะครับตอนนี้สู้กับ VKD นะฮะผมว่าไม่น่าไหวนะฮะจะไปช่วยให้เดี๋ยวนี้นะครับผม ด้วยความเร็วสูงสุดนะฮะเร่งมาด้วยความเร็วสูงสุดนะครับผม ท่านเดิฟต่อไปหนึ่งนะครับผม VK ต่อกลับมาอีกหนึ่งนะครับตอนนี้ดวลกัน head on ขั้นสุดยอดนะฮะ มาแล้วช่วยได้ไหม ลัดลัดลัดเย้ ขอหน่อย โอเค <laughs> ซึ่งไม่ต้องช่วยก็ได้จริงๆแล้ว DPM ของเจ้า M4 A3 E8 เนี่ย มากกว่า VK เยอะนะฮะผมก็นั่นแหละรอบนี้ก็ไม่ได้ 1,000 damage เหมือนรอบที่แล้วนะก็โอเค ปล่อยท่านเดิร์ฟ carry ไปนะครับ โอเค จบได้สวยงามนะฮะไม่ว่าจะเปิดเกมแรกมาได้น่าเกลียดนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรท่านเดิร์ฟ ก็อย่างที่เห็นนะครับผมตอนแรกเนี่ยมันจะให้ปืนนี้มา 7.5 มา ซึ่งเป็นปืนที่ น่าเกลียดมากนะเพราะว่ามันปืนราว5มันก็เลยยิงใครไม่เข้านะครับผม ก็พออัปเกรดป้อมแล้วนะฮะก็ใส่ปืน105ไปก่อนเพราะว่าทำความเสียหายได้พอสมควรนะยัดลูกฮีใส่คนอื่นนะครับแต่ว่าก็มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะฮะก็ต้องเข้าใจดังนั้นผมก็เลยใส่ปืนนี่แหละ 7.5 Waffe นะฮะ Waffe นะฮะ ถ้าเกิดใครเล่นสาย Tiger นะมันก็จะมีปืนนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าปกติแล้วในสายวิจัยนะฮะ ของเยอรมันเนี่ยถ้าใครที่เล่นสายไปตรงๆไป Tiger เล่น VK เท่าไหร่นะ VK จำไม่ได้ VK 36มั้งใช่ VK 36เนี่ย มันจะมีปืนนี้นะครับ เดี๋ยวอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ใครเล่น VK 36นะฮะจะมีปืนนี้ให้นะครับซึ่ง ถือว่าเป็นปืนที่โอเคเลยนะฮะ ปืนนี้จะมีอัตรายิงที่ถือว่าสูงมากนะครับผมถ้าเทียบกับ ปืนอื่นๆนะฮะ9ก็ถ้าเกิดว่าอัพเต็มแล้วอย่างที่ผมนะแล้วก็ใส่ reload ไวขึ้นนะครับ ถ้ายังไม่รวมกับใส่การเล็งนะหรือว่าพัดลมเพิ่มไปอีกนะครับผมก็จะทำให้ มีอัตราการยิงนะฮะอยู่ที่ เท่าไหร่นะ10.10 นัด 10 นัดจริงๆเกือบ11 นัดต่อนาทีเลยนะฮะผมก็เจ้ากอร์เชียก็ถึง157นะถือว่าโอเคในระดับนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ควัก APCR มา222นี่ก็เจาะเข้าอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็น tier 7ก็ตามแต่ แล้วก็ความเสียหายโดยเฉลี่ยก็ถือว่าโอเคครับ160นะฮะ จริงๆแล้วยิงบางทีก็ติดถึง180ถึงเกือบ200เลยนั่นก็ยังมี นะครับแต่ว่าอย่างที่เห็นว่าคราวนั้นที่วิ่งไปยิงชิลี่ไม่ตายนะที่เลือดเหลือประมาณ170กว่ายิงเข้าแค่130เองนั่นก็คือตอนนั้นมันอาจจะ low นะคือ damage มันลงมาต่ำเกินนะฮะกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่650แรงม้านะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่ความเร็วสูงสุดอะ ความเร็วสูงสุดอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวความเร็วสูงสุดไม่มีเหรอ อยู่นี่ความคล่องตัวความเร็วสูงสุด72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะก็อย่างที่เห็นว่าวิ่งไป last ท่านคอมมานเดอร์นะก็สำเร็จไปได้ด้วยดี <laughs> โอเคครับวันนี้ขอจบเพียงนี้นะครับผมสำหรับการ gameplay เจ้า T8 ไม่ใช่ T8 T8 มันอะไรวะ เอียวเมาแล้ว VK 28.01 นะครับผมโอเครถถังเบาเยอรมันระดับ 6 นะฮะใครที่ชอบเล่นก็ ผมมั่นใจว่ามีคนที่เล่นดีๆเยอะนะคันนี้ เป็นรถถังเบาที่เกาะพอสมควรนะฮะกันได้ดีแล้วก็มีปืนที่ยิงไวมากด้วยเป็นตัวป่วนของ map เลยนะครับผมก็ถือว่าโอเคครับโอเคจบเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ